วันนี้ว่าด้วยเรื่องของคนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะ เขามีศักยภาพทางด้านการเงินเนี่ยยังไงบ้างคนเกิดวันพุธเนี่ยนะ เป็นหนึ่งใน7วันเกิดถูกต้องไหม แต่เป็นวันเกิดเดียวเลย ที่อาจารย์มีความรู้สึกว่าไม่ห่วง เรื่องของวิกฤตการเงินใดๆทั้งสิ้น เพราะคนเกิดวันพุธนั้นท่านว่านะเกิดมาพร้อม พรสวรรค์ ในการทำมาหากิน คนเกิดวันพุธเนี่ยนะ แต่เด็กแต่เล็ก ตั้งแต่อ้อนแต่ออก คนเกิดวันพุธเนี่ย คิดนะ เรื่องของเงินเงินทองทอง เรื่องของธุรกิจการเงิน ตลอดเวลา คือเป็นคนหัวการค้าดีอ่ะ แต่เด็กแต่เล็กนะพวกเกิดวันพุธนะนอกจากพูดเก่งเจรจาเก่งขายเก่งด้วย เคยเห็นเด็กที่เหมือนกับว่า ดึงเอาไอ้โน่นไอ้นี่ จากที่บ้านบ้าง จากร้าน ที่เดินผ่าน แล้วก็ไปขายที่โรงเรียนขายเพื่อน <laughs> นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ สักพักคิดอะไรได้ นะพิมพ์โน่นพิมพ์นี่จับแพะชนแกะไปเป็นเงินเป็นทองได้หมดอ่ะมันมีหลายทางมากเลยที่คนที่เกิดวันพุธจะหาเงินได้แล้ว ไอ้เรื่องของทักษะในการหาเงินหาทองเนี่ยนะ เขามีติดตัวหรือว่าสั่งสมหรือว่ามีประสบการณ์มาตั้งแต่เด็กแต่เล็กดังนั้นอาจารย์มองว่าคนที่เกิดวันพุธไม่ว่าจะเกิดวิกฤตการเงินใดเนี่ย สมองหัวคิดเนี่ย ฉลาดในการที่จะหาเงิน แล้วคนเกิดวันพุธเนี่ยนะ เมื่อกี้อาจารย์บอกไว้ตั้งแต่ต้น วาทศิลป์ดีเกิดมาพร้อมกับ วาจา ที่พูดอะไรแล้วเนี่ยมันจับจิตจับใจ ดังนั้นสิ่งที่ ไม่ได้บอกทุกคนนะ <laughs> สิ่งที่มันจะตามมากับคนเกิดวันพุธนะอาจจะไม่ทุกคนนะ มักจะเป็นความมีเสน่ห์และความเจ้าชู้คนเกิดวันพุธเนี่ย เอาว่ากันตามตรงแล้วกันอ่ะ มันมีทั้งแบบเจ้าชู้โดยรู้ตัวและไม่รู้ตัวนะ ถ้าเอาแบบรู้ตัวกัน รู้ตัวเลยตั้งใจเจตนาเลย จะไปทำให้เขาหลงเสน่ห์ ด้วยกิริยาท่าทางด้วยคำพูดด้วยความเฉลียวฉลาดด้วยความคล่องแคล่วต่างๆนานา แต่ถ้าโดยความไม่ตั้งใจอ่ะ คนเกิดพุธก็จะมีอาการเหมือนกับว่า เราทำอะไรอยู่แล้วมันโดดเด่นมันน่าสนใจ คนก็ตามอยากมาดูมารู้มาฟัง สังเกตง่ายๆเวลามีใครบางคนชวนเราคุยแล้วเราฟังเขาเพลิน แป๊บนึงก็ผ่านมา5นาที10นาที1ชั่วโมงโอ้ผ่านไปครึ่งวันผ่านไปทั้งคืนคุยกับเขาอยู่นั่นแหละ บางทีคนแปลกหน้าไม่รู้จักกันเลยแต่ว่าทำไมมันน่าฟังอย่างนี้แหละลักษณะคนเกิดวันพุธเนี่ยเขาพูดเก่งคุยเก่ง ถ้าเป็นอาจารย์นะ อาจารย์จะใช้ทักษะในการที่เรารู้จักพูดคุยเจรจาเนี่ยในการที่จะไปทำธุรกิจการงาน มันก็ทำให้เกิดเป็นรายได้ขึ้นมาไงเอาอย่างนี้นะอาชีพวันเกิดวันพุธนะที่ทำแล้วมันจะเป็นเงินเป็นทองนะแล้วมีศักยภาพนะหนึ่งอาชีพที่ต้องพูดทุกอย่าง นักพูด นักสอน <laughs> เขาเรียกครูใช่ไหมสมัยนี้ก็มีโค้ชมีเทรนเนอร์มีอะไรกันแล้วแต่นะมันก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการสอนนั่นแหละ นักโฆษณาประชาสัมพันธ์ คือพอตัวเองพูดเก่งขายเก่งใช่ไหมแทนที่จะขายของแค่ของตัวเอง ไปขายให้คนอื่นไปรับจ้างขายคนอื่นก็ยังได้นะคือพูดง่ายๆเป็นเซลล์ ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ก็เป็นครูบาอาจารย์ที่อธิบาย สิ่งที่ยากให้มันง่ายคือย่อยออกมาให้มันดูเป็นเรื่องง่ายคือคนที่ ฉลาดพูดเนี่ยจะสามารถพูดสิ่งที่มันยากๆให้มันง่ายได้เนี่ยลักษณะของเกิดวันพุธ แล้วคนเกิดวันพุธนะ ถ้าเอาแบบตรงๆเลยอ่ะที่มันตรงกับตัวเขาที่สุดเลยอ่ะ พวกเราคิดดูคุณสมบัติ2ข้อที่อยู่ในคนเกิดวันพุธนะ ข้อแรกนะมีหัวการคิดการค้าดีนะ ข้อ2นะมีการเจรจาดีเป็นนักขายนะดังนั้นเมื่อมารวมกันคืออะไร คืออาชีพทุกอาชีพที่จะต้องขาย เป็นคนขายเก่ง หยิบจับอะไรมาเนี่ยนะ ไม้จิ้มฟันยันเรือรบขายได้หมดเลย คนเกิดวันพุธถ้าเกิดมองจุดแข็ง พอจะสรุปรวบยอดได้ไหมอาจารย์ให้3ข้อหลักๆนะ ข้อแรกคือ ฉลาดในการคิดเรื่องของ การเงินการขาย2ฉลาดในการที่จะ พูดโฆษณาประชาสัมพันธ์ แล้ว3เนี่ยนะโดยจะรู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่นะ มีความสง่างามของการแสดงออกคนเกิดวันพุธนี่ในวงการบันเทิงจะเป็นคนที่เป็นนักร้องเยอะ เป็นคนที่เป็น นักข่าวผู้ประกาศพิธีกร MC คือลักษณะรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไรไม่รู้แต่เวลาที่คนเกิดวันพุธเขาพูดออกมาแล้วอ่ะมันดูสวยมันดูหล่อขึ้นมาเลย เราเคยเห็นคนที่แบบนั่งเฉยๆก็ไม่ค่อยมีอะไรไหมแต่พอพูดมาแล้วโอ้โหเสน่ห์ออร่าเนี่ยมันจับตั้งแต่หัว นะไปจน ทั้งตัวเลย คือออร่าออกตอนที่พูดจา เราพอนึกออกใช่ไหมคนเกิดวันพุธควรทำอะไร สมมตินะ เกิดวิกฤตทางการเงินอยากจะกู้วิกฤตขึ้นมาใช่ไหม หนึ่งสมองสองมือแล้วก็หนึ่งปากเนี่ยแหละ เดินเข้าไปคุยกับคนเจรจากับคน พูดให้เขาเห็น ไอเดียความคิดวิสัยทัศน์ของเรา ส่วนมากเรื่องเกิดวันพุธเนี่ย จะเป็นนักคิดนักพูด ก็ ทำในส่วนที่เราทำได้คือนำเสนอเป็นไอเดีย คนที่ทำงานทางด้านการคิดการวางแผนมากๆอ่ะบางทีใน 100% ที่วางแผนนะตัวเองอาจจะไม่ต้องทำ 100% ก็ได้แต่เป็นคนที่เสนอแผนทำแผนแล้วก็ควบคุมดูแล จูงใจทีมงาน สร้างแรงบันดาลใจ อธิบายขั้นตอนคือทำทุกๆสิ่งอ่ะที่มันจะทำให้งานหรือไอเดียของตัวเองสำเร็จมาเป็นชิ้นเป็นอันได้นี่แหละงานของเกิดวันพุธวันๆทำแค่นี้แหละ คือคนที่เขาพร้อมจะทำอ่ะเขามีอยู่เหมือนกันแหละ คือ ลักษณะเกิดวันพุธพูดจาอธิบายดีวางแผนดีฉลาดคิดฉลาดพูดฉลาดขายดีเท่านี้ก็พอแล้วมั้ง พอเพียงสำหรับที่จะกู้วิกฤต นะส่วนมากเลยเป็นฝ่ายบุญนะเนาะก็ใช้ไอเดียใช้ความคิดใช้วาจาใช้วาทศิลป์ในการที่จะกอบกู้สถานการณ์ให้ดีรู้จักขายหยิบจับอะไรก็ขายได้เพราะว่าจริงๆแล้วในสมัยนี้เนี่ย เป็นสมัยที่ไม่จำเป็นต้องซื้อมาขายไปอย่างเดียวโอ้ไม่มีเงินไปลงทุนซื้อของเยอะๆแต่มันใช้ความรู้ความสามารถอะไรบางอย่างแนวคิดบางอย่างทักษะการขายบางอย่างนะไปทำให้มันสำเร็จได้อันนี้อาจารย์ไม่ห่วงเลยเกี่ยวกับวันพุธ ประกอบกับการที่ใช้วัตถุมงคลที่เหนี่ยวนำทรัพย์สินโดยตรง อาจารย์มีกำไลอยู่ประเภทหนึ่งนะเรียกว่ากำไลสมบัติจักรพรรดิสีเงินแล้วก็สีทองสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้คนที่เกิดวันพุธเนี่ยไปเสริมทักษะไปเสริมพลังในการดึงดูดเรียกทรัพย์โดยตรงวิธีการง่ายๆเลยสวมใส่เอาไว้นะไว้ใกล้ๆตัวเสมอ เวลาที่เราเนี่ยจะต้องพูดจาเจรจากับคนนะให้เรารู้เลยว่า อานุภาพของกำไลนี้จะส่งผลไปดึงดูดเหนี่ยวนำให้คนน่ะที่เขารู้สึกอยากจะจ่ายเงินน่ะต้องมาจ่ายที่นี่พวกเรานึกภาพนะในฐานะของคนที่จะต้องมีไอเดียความคิดในการขายอยู่แล้วแล้วเราคุ้นเคยกับการที่ต้องเจรจากับคนเพราะเราคิดว่าจริงหรือไม่ที่มันมีของบางอย่างหลายๆอย่างอ่ะสมมติข้าวปลาอาหารเนี้ยมนุษย์จะต้องกินอาหารทุกๆ 4-5 ชั่วโมงตามสถิติพอ 4-5 ชั่วโมงมนุษย์ก็จะต้องหิวแล้ว ต้องจ่ายเงินเพื่อซื้ออาหารแล้วโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ทำอาหารกินเองเนี่ยก็ต้องกำเงินเนี่ยไม่รู้ละกี่บาทไม่รู้ละ กำเงินเพื่อไปซื้ออาหารถูกต้องไหม คำถามคือเขาจะเอาเงินที่ต้องไปซื้ออาหารที่จำเป็นนั้นน่ะไปจ่ายให้ใครล่ะโอเคส่วนหนึ่งอาจจะกินอาหารที่ตัวเองชอบที่รีวิวดีที่ตัวเองเชื่อมั่นเขาว่าดีอยู่ใกล้สะดวกราคาคุ้มค่าอันนั้นเป็นเหตุผลพื้นฐานแต่เหตุผลที่ลึกๆในใจนะ มันรู้สึกมีความอยากที่จะจ่ายเงินให้กับใครบางคน คนที่ มีกำไลสมบัติจักรพรรดิสวมใส่นั่นแหละเป็นคนที่มีพลังในการดึงดูด เวลาที่คนเขาจะจ่ายเงินน่ะจะจ่ายค่าอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพวกเราเข้าใจที่การเปรียบเทียบกับอาหารใช่ไหมมันมีของบางอย่างหลายๆอย่างที่คนเขายังไงก็ต้องจ่ายแล้วเขาก็เตรียมเงินต้องจ่ายอยู่แล้วเขาจะมาจ่ายให้กับสถานที่หรือบุคคลหรือสิ่งที่มีของที่ดึงดูดเหนี่ยวนำอ่ะอย่างกำไลสมบัติจักรพรรดิที่อาจารย์ทำให้พวกเราใส่นะสวมใส่เอาไว้จะดึงดูดให้คนที่เขาจะต้องจ่ายเงินน่ะมาจ่ายเราอยากจะจ่ายแล้วที่สำคัญนะจ่ายแล้วก็อยากจ่ายอีกนี่คือฤทธิ์ของกำไลยันต์สมบัติจักรพรรดิก็ เสกสร้างเอาไว้ให้สำหรับคนที่อยากจะมีพลังนะเสริมในเรื่องของเงินทองโดยตรง ไม่ไปเน้นเรื่องอื่นละเรียกทรัพย์รับโชคเข้ามือเน้นๆจะเสี่ยงโชคนะเวลาที่สวมใส่กำไลเนี่ยก็เอามือข้างนั้นนะไปหยิบไปจับไปกดไปเสี่ยงโชคใครอยากได้ไปปรึกษาหลังไมค์นะกดที่โปรไฟล์สอบถามอัตราค่าบูชาครูเองอาจารย์จะปลุกเสกให้เป็นพิเศษสำหรับคนที่มีจิตใจศรัทธาขอให้ทุกๆคนนะมีเงินเป็นล้านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกๆคนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขความเจริญนะ